สวัสดีครับ
ค่ะพี่ช่างค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมมาตาม
เจอกันโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลยครับตอนนี้
ค่ะ
สุดท้ายช่างจรวดนะ
คือมา
ครับ
คะ
สรุปเลข
สรุปเลข
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับโค้งสุดท้ายฝันเป็นยังไงบ้างครับปู่องค์ดำท่านมาเข้าฝันบ้างไหมครับ
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจะไหนครับผม
นะครับ ฝันว่ามาหา
ปู่องค์ดำมาหา
ครับ
อ๋อ
ครับ
ท่านมาแล้ว
ว่าเลขอยู่กับใกล้องค์ปู่เลย ครับเลขอยู่ในตัวท่านเลยในศาลเลย ครับเพราะงวดที่แล้วเข้า66ครับ งวดที่แล้วที่ออก
66
66งวดนี้ก็อาจจะอยู่ในบริเวณนี้แหละ
2 6 6
ครับ ใกล้ใกล้วันแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นปู่เลยบ่
ครับ
ปู่เพิ่นมาเลย
ครับ มีเลขอะไรนะ
ตอนไหน ฝันคืน
คืนวันพระ
นานหรือยัง วันพระบอกตอนวัน
ครับ
โดนตาด้วยอ๋อ
วันโดตา วันที่มีคนมาเข้า มาอยู่แล้วก็แม่ตะเคียนเข้า
อืม
ครับ อยู่แล้วแม่ตะเคียนเข้าแล้วก็สั่นตึ๊บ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 เลย
อ๋อไม่
ครับในวันเดียวกันเลย
ไม่รู้
ค่ะ
ครับ เลยได้เลขที่ปล่อยไปวันนั้นแล้วก็มีเลขใกล้เคียงกับหลายอาจารย์อยู่
ครับ
ครับ อันนี้เป็นเลขที่ชอบเนาะ
อ้าว
ค่ะ
ครับ ก็ให้ FC ดูไว้ ถ้ายังไม่ชอบก็ดูเป็นผ่านตา ถ้าเข้าตาก็ ซื้อตาม
ค่ะ
FC ซื้อไปคนละตัวก็ได้
อืม
นี่ครับ
ครับ
มันเป็นแนวทางให้เนาะถ้าใครยังไม่มีก็
เป็นแนวทาง ครับ ใครอยากนี่แนวทางที่
แนะนำ เป็นแนวทางเป็นแนะนำอืม
วันนั้น ครับ
คือฝันดีแล้วก็เ
อืม
ฝัน
ก็บตัวเลขไว้และสรุปตัวเลข
เลขไว้
ตัวเลขไว้นะคะ
ครับ
โค้งสุดท้ายช่างจรวด
นี่โค้งสุดท้ายช่างจรวดครับ
โค้งสุดท้าย
มีฝัน
ที่ศาล
ครับ
ปู่องค์ดำ
เห็น
เลขนี้
ชัยสถิตจันทานาคราช
เลขฝันที่ตอนที่ไปงานศพอ่ะ เป็นเลขท้ายยมทูต
โอ
อืมอ๋อเลขท้ายยมทูต
้ที่ว่า
ท้าย
เนาะ
เลขทายมทูตใช่ไหมตัว
ยมทูต ครับ
เอ๊ะลงไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ตรงกัน
ลงไปแล้วแต่ยังไม่ได้สรุป
รอบหนึ่ง อ๋อยังไม่สรุป
ยังไม่สรุป
ยังไม่สรุป
เนาะอันนี้คือสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับที่เลขที่ท้ายยมทูตวันนั้น
ค่ะ
ครับ แล้วเลขนี้ก็เลข สารตดีที่งวดก่อน ที่เขียนไว้มีในสารมี22 22 09 66 และ09ยังไม่ออก
อืม ค่ะ
66ออกไปแล้ว
ครับ
ที่ชอบนะ09แต่นี่เลขสารปู่ดำที่ยังไม่ออก ที่ออกไปแล้วก็มี66ออกไปแล้วนี่ก็เหลือ2 25 27 08
27 19 ออกยัง
ค่ะ
19ออกแล้ว
ออกแล้วนะ
ครับ19ออกไปแล้วครับ
เราไปดูเลยครับมีเลขช่างจรวด
ครับ ก็ให้สรุป FC ก็ว่าให้ตั้งฉายาใหม่
ว่า
ว่า
เป็นเลข7อรหันต์
7
7
ช่างจรวด
อรหันต์
อรหันต์
และเจ็ดอรหันต์นะ
เลข7 อรหันต์
อ๋อค่ะ
ครับเลขอรหันต์ช่างจรวดว่างี้ให้เป็นฉายาไปเลย
จ้ะ
ค่ะ
ครับ ครับ ว่ามีประมาณนี้เลย FC ก็ไว้เนาะ ก็ถ้าชอบเลขไหนก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลย
จัดไป
ให้หยิบให้ไปซื้อคนละตัวก็ได้
ค่ะ
รัฐบาลไทยเลขท้ายลอตเตอรี่คนละใบครับ จะมีเลขเนี้ยที่ตรงกับปูงดำมี27 06 66แล้วก็840แล้วก็4840 09ครับ ว่าประมาณนี้แหละโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับถ้า FC คนไหนชอบก็ คือเลขมี7ชุดอันนี้7ชุดก็คือเลขเป็นเลข7อรหันต์
1 2 3 4
ที่จะบอก เนี่ย 1 1 2 3 4 5 6 7
7
เด่น
7ชุดเด่นที่วงกลมใช่ไหม
เด่น 4รอง 0ครับ
เด่น4รอง0
เด่น4รอง0นี่ก็4 4 3ตัวแล้วก็0 3ตัวก็จะเป็นเด่น4รอง 0
โอ้ 40ที่เหมือนอาจารย์ป้อมจับลูก
เด่นสี่รองศูนย์
จับ
ปิงปองได้เมื่อกี้
เมื่อกี้ครับ แล้วก็48
เด่นสี่รองศูนย์นะวิ่งก็คือวิ่งสี่ได้
ได้ครับซื้อตัวไหนก็ได้ให้ติด4ตัวหนึ่ง
อ๋อ
แล้วซื้อตัวไหนก็ได้ให้ติด0
ติดศูนย์
เหมือนรูดไว้ครับ คือ7ตัวนี้ ไม่ต้องซื้อหมดก็ได้เอาเลขที่ชอบอ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นผ่านตาถ้าชอบถ้าเป็นเลขเข้าตาก็ซื้อตามนี้
ค่ะ
ครับถ้าไม่ชอบก็รองวดต่อไป
ค่ะ
ครับจะซื้อไว้คือไว้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่คนละใบ
ถ้ายังไม่มีก็นี่นะทางให้นะ
ครับ อาจจะไปโดนเลขในรถของท่านหรือว่าทะเบียนรถหรือว่าเลขที่บ้านถ้าชอบก็ตามนี้ ชอบก็โค้งสุดท้ายแล้วก็ พิมพ์ข้อความมาก็ได้พิมพ์ดูว่าชอบเลขไหนอยู่จังหวัดไหนก็บางทีเห็นในช่างจรวดบ่อยยังไม่รู้ว่า
ค่ะ จ้ะ
FC อยู่จังหวัดอะไรเนาะ
ค่ะ
ให้ทักมาว่าชอบเลขไหนแล้วก็อยู่จังหวัดอะไรเป็นการร่วมแสดงความคิดเห็นกัน
เป็นแนวทางเราจะตามให้ทุกงวดนะ FC นะครับ
ตามทั้งหมดเป็นเลข7อรหันต์ เลขจะประมาณนี้ไม่เกิน7ตัว
ค่ะ
ครับแต่ชอบเลขไหนก็ นี่ครับ FC ชอบตัวไหนก็ ซื้อตัวหนึ่งก็ได้ตัวเดียว ครับเป็น
ชอบอะไรก็จัดเอานะครับเลขอาจจะเยอะนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็จัดเอานะครับ
ชอบจัดเอา ครับ แต่ที่ชอบถ้ามีก็มี48ที่ชอบ
ชอบสุดๆ48
48 09 08นะครับ
อืม
เลขชอบสุดก็คือ48นี่แหละ ครับ
ทางจรวดเป็น คนที่ฝันโยมทูตให้ไปหาใช่ไหม
ถ้าเป็นฝันยมทูตมารับตัวไป
มารับตัวไป
กึ่ง หลับกึ่งตื่นกึ่งละเมอคือเหมือนว่า ตอนนั้นที่ไปงานศพอะ แล้ว ยมทูตมารับศพงานนั้นแล้วเราน่ะเผลอปากพูดว่า เราถ้าไปงานศพแล้วจะไปตายแล้วจะไปไหนว่า ไปสวรรค์ไปสวรรค์ผมเลยเผลอปากพูดว่าผมจะไปนรกเป็นคนแรก
อืม
แล้วอยู่ๆก็กลับมาบ้านก็กลางคืนฝันว่าเหมือน กึ่งละเมอเหมือนว่ามีคนดึงจากที่นอนไปอ่ะผู้ชาย2คน ครับที่ว่าไปว่าเจ้ามา ไม่มีใครเคยมาท้าข้าเจ้ามาท้าข้าได้อย่างไร ว่าถ้าเจ้าสิ้นอายุไขเจ้าจะต้องมาทำตำแหน่งแทนข้า ที่นี่ครับเป็นเลขท้ายมทูต เกิดมาไม่เคยท้า
นี่คือความฝันนะครับ
ครับ เป็นความฝัน
ตายไปจะเป็นยมทูตหรือจะเป็น
อะไรก็ไม่รู้
ยมอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันเป็นความฝันเนาะ
ครับแต่ว่าเป็นความฝันที่เป็นแนวทางคือเหมือน
เป็นแนวทาง
ไปที่ปราสาทที่คอแล้วก็เดิน ปกติปราสาทที่คอเดินไปต้องทะลุอีกด้านหนึ่งแต่นี่เดินปุ๊บมันลงตรงกลางไปเลย
อืม
แล้วไปเป็นชั้นๆแล้วก็มี คนที่ตายไปอ่ะเราไปเจอเขาหมดเลยแต่เราถามเขาเขาไม่พูดด้วยเขาก็ไม่มีใครพูดกับเรา
เจอเขาหมดเลย
ในนั้นเขาทำอะไรบ้างคะ
เขาก็ทำงานบางคนก็โดนทำโทษ โดนลากโซ่ตรวนบางคนก็ทำงาน ครับมีทำงานทำการตัดต้นไม้มั่งอะไรมั่ง ลงไปยิ่งลึกลงไปก็จะเป็นพวก ใส่โซ่ตรวนดึงไว้บางคนก็ร้องเสียงโอดโอย
อ๋อ
นี่คือมันเป็นความฝันที่ไปฝันว่ายมทูตพาไป
ที่เห็นเนาะค่ะเนาะที่เห็นในฝันเนาะ
เหมือนจริงเลย
ที่เห็นในความฝัน
ค่ะเนาะ
เหมือนจริงเลยใช่ไหม
ก็เหมือนจริง
เหมือนจริง
ครับแล้วผมก็นอน3 ทุ่มปกติตื่นตี 3นี่มันวันนั้นตื่น3 โมงเช้าเลย กว่าเขาจะมาส่ง ครับส่งปุ๊บถึงตื่นถ้าไม่ส่งก็คงจะหลับไหลไปเลย
อืม ไปเลย
ไหลไปเลย
ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องผิดปกติไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้
ค่ะ
ก็เลยตีเป็นเลขว่าปราสาทก็คือ8 สี่ขอก็คือ 4แล้วเราไปที่เจอคนตายก็ต้อง0
8 2 9 ค่ะ
นี่ผมตีเลขเองนะแต่ FC อาจจะตีเป็นเลขอื่นก็ได้ ครับก็เลยเป็นเลขมาเลขท้ายยมทูต
ค่ะ
แล้วก็รวมกับเลขปู่ก็เลยเป็นรวมเป็นเลข7อรหันต์
สรุปอีก
ว่า
อืม
ครั้งหนึ่งเลขที่ชอบจริงๆนะครับก็คือ
48
ทำมาโชว์นิดนึงนะครับคนจะจบนะครับ
ทวนเนาะเราจะจบคลิป
โชว์อีกครั้งหนึ่งนะนี่คือสรุปโค้งสุดท้ายแล้วครับ FC นะครับ
โค้งสุดท้าย
ชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
โค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ชอบก็แคป
เลขที่ชอบก็คือเน้นๆ48นะคะ
48 09 08
09 08
09
08ครับ
9กับ6นี่อาจจะมานะคะ
ตัวเดียวกันน่าจะตัวเดียวกัน
ส่วนข้างล่าง0 098เบอร์โทรช่างจรวดนะคะ
เบอร์โทรศัพท์
อืม
ครับ
ใครจะนำไปเป็นแนวทางก็ได้เบอร์โทร
เป็นเมนตามเมนไปทางครับถ้าชอบ7ตัวเนี้ย7เลขเนี้ยชอบตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ และพิมพ์เข้ามาว่าท่านชอบเลขไหนอยู่จังหวัดอะไรเหมือนรูปแสดงความคิดเห็นกันบางทีเห็นแต่ช่างจรวดก็อยากเห็นว่า
ค่ะ
FC อยู่ FC แต่ละช่องอ่ะอยู่จังหวัดอะไรเนาะช่องคุมทรัพย์
ค่ะ
คอมเมนต์มาเลยครับ
พญานาค ของคุณอินดี้แล้วก็พี่มณีแล้วก็ร้อยทรัพย์
ค่ะ
ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็พิมพ์มาร่วมแสดงความคิดเห็นว่า
คอมเมนต์มานะครับอยู่จังหวัดไหน
ชอบเลขไหนและอยู่จังหวัดอะไร <laughs> อยากรู้ว่า
เพื่อจะได้มาเที่ยวก็จะได้
อยากรู้
เพื่อไป
ต้อนรับนะ
ได้ต้อนรับครับ
ถ้ามาเที่ยวจะได้ต้อนรับ
จะได้ต้อนรับ
ครับผม
เดี๋ยวจะ
มาเที่ยว
ครับได้
หาเนาะ
มีเลขแจกฟรีให้นะครับ
ผมเลขแจกฟรีให้
มาที่ ขอบคุณช่างจรวดครับ
เป็นแนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่
เป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณมี
16 ครับ
16 ตุลานะคะ
อะไรจะฝาก FC ไหมครับผม
ก็ฝาก FC ถ้า คิดหวังสิ่งใดก็ให้ สมความปรารถนานะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรง อยู่ติดตามช่างจรวดไปนานๆติดตามช่องคุณทรัพย์ด้วยติดตามของอินดี้แล้วก็ร้อยทรัพย์แล้วก็พี่มณี
ค่ะ
ติดตามเป็นดูไปเหมือนญาติพี่น้องเหมือนลูกเหมือนหลาน
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับติดให้กำลังใจคนทำงาน
ให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ
ครับแล้วก็
เป็นกำลังใจกันนะครับ
ใช่ครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่ช่างมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
ท่านจรวดครับ
FC ที่ชมอยู่รวยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
การจบคลิปนี้ อย่าลืม
เรารวมแล้วใช่ไหมเราก็จะรู้ว่า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเมื่อกี้ก็แนวทางของช่างจรวดนะคะ
เลขอาจารย์ไหนที่ชนกันนี้เรามาเป็นเลขเด็ดประจำช่อง
รับชมทางเพจมณี
ของแม่ตะเคียน
channel แล้วก็
เก็บไว้ผมก็ได้
ทาง YouTube มณี
231
ได้
channel นะคะ ค่ะก็เป็นแนวทางเด้อนะคะสำหรับ
กูไม่เทียนเข้าไหนมา
เงินปากนี้ยังไม่ได้ไว้เลย
แนวทางของช่างจรวดนะคะสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ
ใช่ จะ ดูในโทรศัพท์ด้วย
รับชมทาง YouTube มณี channel แล้วก็ทางเพจมณี
ไหนนะ
channel นะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดีแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับ
ไม่ได้ไปดูเลขนั้นเลขใครบ้าง
แนวทางแต่ละที่แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะคะ
สรุปให้เขาเนาะ
ขอให้โชคดีนะคะรวยๆ กันทุกคนทุกท่านนะคะในงวดวันที่ 16 นะคะ ตุลาคม 2566 นะคะ กับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะคะ
74ก็ใครตั้ง
กับช่างจรวดนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะก็
ผมเกิดวันที่ 7
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะคะพรุ่งนี้วันรวยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกรางวัลใหญ่ๆกัน ทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมทางช่องมณี channel นะคะและทางเพจมณี channel ทาง YouTube มณี channel นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ